สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ทันทีที่ละครเรื่องดาวเรืองจบลงอย่างสวยงามและฟินสุดๆแฟนๆละครก็เริ่มคิดหนักแล้วล่ะค่ะ ว่าละครเรื่องต่อไปเนี่ยอยากเห็นนางเอกยาย่าสวยหรือว่าห้าวเหมือนเดิมดี วันนี้สีสันบันเทิงมีภาพข่าวมาให้ตัดสินใจกันได้ง่ายขึ้นด้วยล่ะค่ะ
ก็นางเอกยาย่าเล่นบทอะไรก็ตีแตกกระจุยจนแฟนละครหลงรักทุกบทบาทเลยนี่คะ และวันนี้สีสันบันเทิงก็มีอีกหนึ่งบทบาทใหม่ต้องถูกใจกันแน่ๆ เพราะปั่นรวมความแบ๊วกับความห้าวได้อย่างกลมกล่อมที่สุด ในละครรอยฝันตะวันเดือดซีรีส์ Rising Sun กับบทมายุมิสาวญี่ปุ่นเต็มตัว สวยหวานยามใส่ชุดกิโมโน แต่อีกมุมมายุมิก็ยังเก่งวิชาซามูไรขั้นเทพไม่แพ้ผู้ชายอกสามศอกอย่างพระเอกคู่จิ้นริวหรือแบรี่ณเดชน์อีกด้วยค่ะ เรียกว่าเรื่องนี้แฟนๆคุ้มเกินคุ้ม เพราะจะได้เห็นสาวยาย่าสองลุคในเรื่องเดียว บวกกับกำไรที่จะได้ฟังยาย่าซังพูดภาษาญี่ปุ่นแบบคล่องปรื๋อท่ามกลางธรรมชาติถิ่นซากุระแท้ๆ สำเนียงคิคุอาโนเนะโดนใจแฟนละครแน่ๆ รวมไปถึงโดนใจแบรี่คุงจนต้องรีบหยิบกล้องมาบันทึกภาพเก็บไว้เลยล่ะค่ะ
ก็นี่นะฮะบรรยากาศทั้งหมดแล้วเป็นไงบ้างครับกับการมาทริปญี่ปุ่นกับการถ่ายละครในครั้งนี้ครับ
すっごいバッチリ。
อาหารเช้าเป็นไงครับ
โอ้โออิชิですか
แล้วรับบทเป็นใครครับ
มายุมิซัง
ทำอะไรครับ
ทาคาชิ
ไม่มีทำอะไรกินครับ
มายุมิด็อกเตอร์กึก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 はい
อะไรวะ
หมอไง
หมอเอาแล้วพูดภาษาไทยได้ไหมไม่พูดเหรอครับ
ハポネส ก็อยากเล่า
ไม่อยาก
หาบอ
สุโกย แปลว่าสุดยอดค่ะ รู้สึกว่า <laughs> ตัวเองสวยจริงๆเลย <laughs> ใช่ค่ะก็มันได้ feel มากเลยค่ะ คือตอนที่ใส่ชุดกิโมโนรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนญี่ปุ่น คือด้วยการที่ชุดมันเดินยาก มันก็บังคับให้เดินแบบชุงชิงชุงชิงแล้วแบบ ไม่รู้สิคะมันอธิบายไม่ถูก
ใครคิดถึงซุปตาคู่จิ้นณเดชน์ยาย่าก็ไม่ต้องรอกันนานแล้วค่ะ เพราะช่อง 3 เตรียม rerun ละครเรื่องเกมร้ายเกมรักมาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง เริ่มวันแรกพฤหัสบดีที่ 8 สิงหาคมนี้บ่าย 2:10 นาทีห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ ความรักของนางฟ้ากับสายชนจะกลับมาให้จิ้นจิกหมอนกันอีกครั้งแน่นอนค่ะ